สวัสดีนะคะที่นี่เป็นศาลปู่อนันตนาคราชนะคะที่นันท์ธิดานาคีเคยพูดถึงบ่อยๆนะคะ วันนี้ก็เป็นเวลาตอนเช้าของวันที่2 ตุลาคมนะคะ นันก็ได้ออกมาข้างนอกทำภารกิจตอนเช้าเช่นเคย และวันนี้ก็ได้พามากราบศาลปู่อนันต์ก่อนที่จะ เข้าไปวิ่งที่สนามเจริญสุขมงคลจิตนะคะที่สนามบินสุวรรณภูมิ สังเกตเห็นอะไรไหมคะทุกคนในภาพนี้ใครเห็นอะไรบ้าง ที่ใต้ดอกบัวในน้ำ ใครมองเห็นอะไร นะคะขอให้โชคดีโชคจงบังเกิดขึ้นกับ คนคนนั้นนะคะกับทุกท่าน สังเกตดูดีๆนะคะว่าในน้ำมีอะไรอยู่ ใต้ดอกบัวนะคะนั่นคือบริวารของท่านนะคะก็จะมีกบนะคะลอยน้ำอยู่ทั้งหมด 3-4 ตัวด้วยกันนะคะก็จะมีด้านข้างอีก1ตัวนะคะ ก็จะลอยน้ำอยู่แบบนี้นะคะ วันนี้นันได้พามาดูศาลนะคะสำหรับใครที่อยากจะเข้ามากราบไหว้นะคะด้านหลัง ที่เห็นนะคะเป็น เรือนไทยก็คือศาลตายายนะคะ อยากจะพาเข้าไปชมใกล้ๆเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตบารมีปู่อนันตนาคราชเจ้านะคะให้ข้าพเจ้านะคะได้เก็บภาพมงคลนี้ให้กับแฟนเพจ นันท์ธิดานาคีได้สักการะบูชาขอพรกันใกล้ๆนะคะสำหรับคนที่อยากจะมาแต่ไม่สะดวกเดินทางมานะคะดูคลิปนี้แล้วขอพรได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวนันจะพาเดินอ้อมไปด้านหลังด้านโน้นนะคะไปดูศาลตายายนะคะใกล้ๆนันเคยมากราบไหว้ที่นี่หลายครั้งแล้วแล้วก็ได้นำบายสี เบิกทรัพย์ทั้ง4ทิศนะคะมาประดิษฐ์มา ไว้ที่นี่นะคะเดี๋ยวนันจะ ขออนุญาต ให้ดูด้านหน้ากันก่อนนะคะ ตรงนี้ก็จะมีคาถานะคะตามที่นันได้ แจ้งไว้ในเพจ นันท์ธิดานาคีนะคะคาถาบทเดียวกันนะคะการบูชาพญาอนันตนาคราชเจ้าวิสุทธิเทวานะคะ ก็จะตามนี้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะ สำหรับคนที่นำดอกไม้มาไหว้หรือว่าเป็นรูปปั้นของ พญา งูทั้งหลายนะคะก็สามารถนำมา ถวายองค์ ปู่อนันต์ได้ที่นี่เลย วันนี้นันก็ได้จุดธูปนะคะวันนี้จุด16ดอกนะคะ ก็ได้บอกกล่าวท่านนะคะวันนี้ธูปออกมา14ก็เลยดึงเพิ่มอีก2ค่ะเป็น16จะขออนุญาตปิดรถสักครู่นะจ๊ะ เดี๋ยวจะให้ดูด้านข้างนะคะ ขออนุญาตนำกุญแจรถออกมาจากรถก่อนนะจ๊ะ ด้านหน้านะคะด้านหน้าขององค์ท่าน ก็จะเป็นแม่น้ำแบบนี้นะคะข้างในก็จะมีนักปั่น ที่มาปั่นจักรยาน ค่ะ น้ำสะอาดใสอากาศดีค่ะตอนนี้ 6:30 นะคะ 6:30 ข้างในก็จะเป็นสนามลู่วิ่งเห็นไหมคะจะมีคนมาวิ่งออกกำลังกายอยู่ด้านในที่เป็นสี พื้นสีแดงกับสีขาวนะคะนั่นก็จะเข้าไปวิ่งตรงนี้นะคะทุกๆเช้า ค่ะเดี๋ยวจะพามาชม ศาลตายาย ด้านในกันค่ะ ตรงนี้มีลานจอดรถให้นะคะสะดวกนะคะทุกคน ค่ะก็ลักษณะก็คือ ใต้สะพานค่ะก็จะอยู่เทิร์นใต้สะพาน ตรง ตำรวจแห่งชาตินะคะกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวนะคะตำรวจท่องเที่ยวค่ะพูดผิดค่ะ เดี๋ยวนันจะพาเข้าไปข้างในศาลตายาย เข้าด้านไหนเดินเลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมี ช่องทางเดินเล็กๆแบบนี้เข้าไป สำหรับใครที่อยู่ต่างประเทศนะคะมีแฟนเพจอยู่ที่ต่างประเทศนะคะได้บูชาปู่พญาอนันตนาคราชนั้นก็ได้ให้คาถาแล้วก็พร้อมทั้งวิธีการบูชานะคะวันนี้เป็นคำกล่าวไหว้เจ้าที่นะคะ อิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปัตวีคงคาพระภูมิเทวาคมามิหังบทนี้นั้นก็ได้ แจ้งไว้นะคะได้เขียนไว้ให้แล้วนะคะเวลาที่เราจะไปที่ไหนให้บอกกล่าวเจ้าที่นะคะ บอกกล่าวเจ้าที่ก่อนทุกครั้งนะคะเดี๋ยวนั้นก็จะเดี๋ยวเรามาไหว้ตายายพร้อมๆกันเดี๋ยวนั้นขออนุญาต วางกล้องไว้ ตรงมุมไหนดีเพื่อที่จะให้เห็นตายาย พร้อมๆกันขออนุญาตนะคะมีชุดไทยด้วยนะคะนำชุดไทยมาถวายแม่ได้นะจ๊ะ ตาจ๋ายายจ๋านะคะเดี๋ยว นี่ตายายยิ้มแย้มนะคะอารมณ์ดีเบิกบานวันนี้หลานก็ได้มากราบไหว้ตายายอีกแล้วนะจ๊ะหวังว่าตากับยายคงจะจำได้ เดี๋ยวหลานขออนุญาตวางกล้องไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็พาทุกคน ตรงไหนดี มุมนี้ละกัน หรือจะให้เห็นสระน้ำไปก่อน ขออนุญาตนะเจ้าค่ะ ให้เห็น ปู่ไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยว ขออนุญาต ไหว้ตายายนะคะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติสุคโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปัตตวีคงคาพระคุณมะเทวังคมามิหังตายายของข้าพเจ้ามีชื่อนางยา อยู่บ้าน สีวาง ขาวดาวดาหมู่บ้านไซวิสอยู่ตำบลลาดอำเภอ 64ทำงานกรุงเทพอาชีพที่หลังนี้ กระดาษมงคลทรัพย์แห่งทองนะคะขอให้ผู้ที่ได้สวมใส่ให้เป็นความประสบ เอาละค่ะทุกคน นั่นก็ได้ ค่ะกราบไหว้ขอพรตายายเรียบร้อยนะคะ ลมแรงนะคะลม <laughs> เย็นมากๆนะคะ สังเกตดูด้านบนนะคะต้นไม้จะ ไหว อากาศดีหรือฝนจะตกนะคะหรือฝนจะตก นะคะ ชมกันใกล้ๆเลยวันนี้พญาอนันตนาคราชเจ้าวิสุทธิเทวานะคะ อากาศดีค่ะทุกคน เดี๋ยวนันพาชมข้างในก่อนเดี๋ยวนันจะพูดถึงการ แล้วกัน ลมแรงลมแรง เห็นข้างในไหมคะข้างในก็จะเป็นสถานที่วิ่ง แต่ตรงนี้เราจะเดินเข้าไปไม่ได้นะเราจะต้องเข้าประตูด้านหน้านะคะ ใครจะมาวิ่งออกกำลังกายตอนเช้าวันนี้เสาร์อาทิตย์คนจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะวันจันทร์ถึงศุกร์อย่างที่บอกนะคะไม่ค่อยมีคนนะคะมาได้เลยวันนี้เสาร์อาทิตย์ก็จะมีคนเยอะนะคะเจริญสุขมงคลจิตสถานที่แห่งนี้นะคะ มาแล้วมีแต่ความเป็นมงคล อ่ะ นั่นจะบอกวิธีการไหว้ขอพรนะคะ เมื่อสักครู่นั้นก็ได้กราบไหว้ขอพรไปแล้ว หนึ่งหลังจากที่เราก็พูดตามบท ที่ตามสถานที่นั้นๆมีให้กับเรา นะคะให้ดูให้ชมองค์ปู่ด้านหลังนะคะสวยงาม ท่านมองออกไปแบบนี้นะคะดูลูกหลานที่มากราบไหว้ เวลาที่เรา กล่าวหรือว่าเอ่ยบทตามสถานที่นั้นๆระบุไว้นะคะหลังจากนั้น ก็บอกชื่อนามสกุล ที่อยู่ของเรานะคะที่อยู่ปัจจุบันที่เราอยู่นะคะที่อยู่ที่เราอยู่ณปัจจุบันหรือวังคฤหาสน์ของเราที่เราอยู่นั้น จากนั้นบอกอาชีพการงานที่เราทำด้วยต้องบอกท่านนะคะเพราะว่าการงานก็คือการไหลเข้าของเงิน เราต้องบอกว่าเราทำงานอาชีพอะไรและให้เงินเข้ามาโดย ช่องทางนี้นะคะเราต้องการเงินวันละเท่าไหร่เข้าบัญชีอะไร ให้ระบุบัญชีของเรานะคะบัญชีนู้นบัญชีนี้นะคะชื่อบัญชีของเรา ให้เงินหลั่งไหลเข้ามาวันละเท่านี้เท่านี้ขึ้นไปนะคะเราก็บอกกล่าวให้ชัดเจนทุกอย่างต้องชัดเจนนะคะ ศาลนั้นถึงจะ สำเร็จนะคะ บางคนบอกว่าอยากได้เงินอยากได้ทรัพย์จะเข้ามาทางไหนล่ะ นันเวลาที่นันกล่าวนะคะนันจะบอกเลยให้เงิน เข้ามาจาก การ ขายสินค้า อันนี้หรือจากคอร์สนี้จากสินค้านี้โดย เงินเข้าบัญชีนี้นะคะถ้าจำเลขที่บัญชีไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะวันละจำนวนเท่านี้ขึ้นไป บอกให้ชัดเจนนะคะทุกอย่างต้องชัดเจน วันนี้ ก่อนจะลากลับขอพรตายายกันอีกสัก รอบหนึ่งนะคะใครที่เห็นไลฟ์นี้ถือว่าเป็นมงคลเช้าวันที่2ตุลาคมนะคะเช้าวันที่2ตุลาคม วันนี้ก็ เป็นวันดีอีกหนึ่งวันนะคะอากาศดีสดใสตอนเช้าไม่มีฝนตก อธิษฐานจิตขอพรได้เลยค่ะทุกคนก่อนที่จะจบ คลิปนี้นะคะใครที่มีโอกาสมาให้ได้ค่ะขอบคุณค่ะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องนันท์ธิดานาคีด้วยนะคะสำหรับใครที่ต้องการเคล็ดลับการบูชาพญานาคให้ถูกวิธีนะคะให้ปังนะคะฝากติดตามนะคะหรือก็เข้าไปที่เพจนะคะหรือไม่ก็เข้าไปที่เพจธิดานาคีได้เลยนะคะ สอบถามทักทายนั้นเข้ามาได้ทาง inbox ได้ตลอดเวลานะคะเกี่ยวกับการวางทิศวางองค์ท่านนะคะทำยังไงจะให้วางถูกทิศที่เป็นมงคลกับเราค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ